สวัสดีค่ะ ทำกับข้าวไปวัดกับป้าชีกลับมาแล้วนะคะ กลับมาสัปดาห์นี้ค่ะ เริ่มต้นด้วยเมนูบวชเผือก เป็นเมนูที่ติดน้องที่อยู่ประจำที่วัดไว้นานแล้วนะคะ วันนี้ตั้งใจทำเต็มที่เลย และนอกจากเมนูบวชเผือกแล้วนะคะ ป้ายังได้มะกอกมาค่ะ จากน้องที่ทำงานค่ะ เขาเอามะกอกมาให้เยอะแยะเลย ป้าก็เลยตั้งใจว่าเดี๋ยวจะปอกเปลือก แล้วก็ทำเป็นน้ำจิ้ม แล้วก็ไปที่วัดด้วย เดี๋ยวเราไปวัดกันนะคะ ส่วนผสมค่ะ เผือก ใบเตย น้ำตาลมะพร้าว กะทิค่ะ
คุณแม่หนูเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อค่ะ เคยมาเข้ากรรมฐานหลายครั้ง คุณแม่เป็นคนบอกทางค่ะเท้า มีหนูดำอยู่คนเดียวที่ถูกต้องดีงาม เอาละ แล้วอาจารย์ต้องอาจารย์ว่าไปเลย ท่านเจ้าของกุฏิระหว่างอาจารย์ แม้สักนิด ภิกษุสูงวัยยกถ้วยชาขึ้นดื่ม มันจะต้องมีอะไรผิดปกติแม้แต่จะเห็นอีก แล้วท่านก็นึกท้อแท้และเบื่อหน่าย ไม่ปรารถนาจะเกิดอีก อาตมาขโมยเงินของโยมระแคะระคาย ท่านจึงเปลี่ยนแล้วเกิดปัญญา แก่ของคุณหญิงเสร็จสิ้นลงเมื่อเวลาใกล้เที่ยงเริ่มรู้ประสา เขาจะจำชาติที่แล้วของตัวได้ สาคน เพราะชาติที่แล้วมันเคยเกิดเป็นคน เพียงแต่อยากจะ ระลึกชาติได้ก็ให้มันเจริญกรรมฐาน แล้วระลึกชาติได้เมื่อไร เมื่อนั้นโยมก็จะรู้ว่าการเวียนว่ายตายเกิดมันเป็นทุกข์ ไม่ว่าจะเกิดเป็นอะไรก็ทุกข์ทั้งนั้น หลวงพี่ อย่าเรียนแบบหลวงพ่อสิครับ เรียนแบบยังไง เที่ยงทนอยู่ไม่ได้ แล้วก็ปราศจากตัวตนที่แท้ อย่างที่พูดกันติดปากว่า อนิจจังทุกขังอนัตตานั่นยังไง อ๋อ งั้นผมก็พอจะเข้าใจแล้วครับ คือดอกไม้เมื่อมันยังสดก็จะดูสวยงาม ครั้นเหี่ยวเฉาโรยราก็หาความเป็นอะไรหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นลม เดี๋ยวนะ หนูจะไปชงยาหอมมาให้ พูดจบก็กุลีกุจอลุกออกไปศาสนาอื่นก็ยังอุตส่าห์มาวัด ที่องค์อื่นๆมาแล้ว อานิสงส์แห่งการกระทำ
รู้ลงไปเฉยๆธรรมชาติธรรมดา หรือกายที่เคลื่อนไหว กายนิ่งๆจิตเป็นกายที่ไม่เปลี่ยนก็เป็นปกติ ถ้านิ่งเมื่อไหร่จิตมันก็นิ่งด้วยเหมือนกัน มันนิ่งแบบสงบแบบสยบเข้าไปในความ ถ้ากายมันเคลื่อนไหวมันก็ตัวเคลื่อนไหวมันเข้า นะเราดูภาพนิ่งแต่ดูภาพเคลื่อนไหวเนี่ยมันต่าง เราก็เป็นธรรมชาติ เริ่มปรุงแต่งไปแล้วคนไม่ดีหน่อยต้องไปเตือน ก็ต้องแสดง ไม่ที่ใดก็ที่หนึ่งก็แสดงออก ยิ่งทุกขเวทนามากๆโอ้จิตยิ่งแสดงอาการทุรนทุรายมากๆที่ยิ่งเห็นได้ง่าย เวลาปฏิบัติเวลาเจริญสติเนี่ยเวลากายมันเกิดความเครียดเกิดความทุกข์ให้เรารู้ให้รู้ทันแล้วก็เปลี่ยนอิริยาบถ เป็นอิริยาบถใหม่นะเป็นการแก้ทุกขเวทนาด้วยสติ จิตก็จะไม่ทุกข์ เวลาเกิดความหิวเป็นอาการของกายใจก็ไม่โมโห แต่คนที่ไม่ได้เจริญสติเลย หาตัวกลางว่ากลางตรงไหนไปทำให้เป็นกลางมันทำไม่ได้หรอกยิ่งทำยิ่งไม่กลาง แต่ถ้ารู้เฉยๆตามที่มันเป็นจริงมันได้จิตก็เป็นกลางไปโดยธรรมชาติ เป็นการรักษาจิตให้เป็นปกติ โดยที่ไม่ต้องไปทำความสงบไม่ต้องไปทำอะไร แค่รู้เฉยๆจิตก็เป็นปกติ เพราะว่า ธรรมชาติของสติให้เป็นปกติได้ง่าย สติก็ดี สิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ย จะเป็นความทุกข์ของกาย อารมณ์ต่างๆเนี่ยเป็นสภาวะธรรมทั้งนั้น เป็นอารมณ์การปฏิบัติทั้งนั้นเลยอย่าปฏิเสธเลยนั่นแหละคือความจริง ให้รู้มันซะ ไอ้ส่วนการเข้าไปแก้ไขนั้นก็แก้ไขไปตามอาการด้วยสติ ทุกทางกายก็ต้องช่วยเขาหน่อย ต้องแก้ไขเขา ทุกคนก็เผชิญกับความยากความลำบากของชีวิตคือความสุขคือความสนุกในการใช้ชีวิต ถ้าชีวิตที่มีชีวาแล้วมันสนุก สนุกที่มันลำบากนั่นแหละเลย ไม่เคยผ่านความลำบากเลย จะเอาชีวิตไม่รอดจะเอาตัวไม่รอด เพราะไม่มีประสบการณ์จะกลายเป็นคนแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นก็สามารถ ฉะนั้น เมื่อเจอปากทางก็ไม่ถึง ฉะนั้นเจริญสติมากๆทำมากๆทำบ่อยๆใหม่ๆต้องช่วยเขาหน่อย
มันก็จะหมุนก็จะหมุนแล้วต้องปล่อยลมออก
คือ วิธีก็คือ
แม่ใส่อันไหนกระมังอันไหนอะตีไข่
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
มาแล้วเหรอคะ
มาแล้
ใส่อันนี้ก่อนดีกว่าเพราะว่า
ว
อันนี้
ใส่เปลือกลงก่อน
แน่นอน
วันนี้ทำอะไรมาคะ
<laughs> คำถามแรกเลย
ใช่ใช่แล้วเอาใส่ไว้ชุบ
คุณสมบัติของสตินี่ก็คืออะไรรู้ ตื่นเบิกบาน ในตัวสติก็ต้องมีสมาธิด้วย จิตตั้งมั่นสงบเป็นปกติเป็นสมาธิจิตมันก็ผ่อนคลาย มีความผ่อนคลายมันก็สบาย เท่ากับว่ามีมรรคผลอยู่ในตัวความรู้สึกตัวเลย มีได้ เพียงแต่ว่าเราเจริญสติมากๆเจริญสติมากๆรู้กายเคลื่อนไหว รู้ใจคิดนึก รู้ไปเรื่อยๆรู้ไปเรื่อยๆ
ท่านจะ กวนตุ อา สา ชิสตังสุขา เพราะเหตุที่ได้ อนุโมทนา
อืม รสชาติแม่ชีชอบแบบนี้พอดีเลยค่ะอร่อย
เรียบร้อยแล้วนะคะ กับการทำกับข้าวมาวัดกับป้าชี อย่าลืมอนุโมทนาสาธุกับป้านะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ